พระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเบื้องต้นเนี่ย พระองค์ตรัสว่าธรรมวินัยของเรา ธรรมและวินัยของเราตถาคต คำว่าศาสนาพุทธเนี่ยเกิดขึ้นทีหลัง ศาสนธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกอบด้วยสิ่งที่มีค่าสามประการก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระองค์เนี่ยให้เราถือเอาทั้งสามสิ่งเนี่ยเป็นที่พึ่ง ถ้าเรา นับถือศาสนาพุทธเป็นชาวพุทธเนี่ยเราต้องถือเอา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งเราก็ต้องเรียกว่าขอใช้คำว่าต้องใช้ให้ถูกต้องด้วย ต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในจิตในใจของเรา ใจเราเนี่ยมันไม่ได้ เข้มแข็งอะไรแท้จริงหรอก สังเกตใจเราบางวันมันก็แลเข้มแข็งดีบางวันพอมีเรื่องมีราว มีอะไรมากระทบใจมีเหตุ จิตของเราก็ เกิดความวิตกกังวล ว้าเหว เกิดความกลัว เกิดความหวาดระแวงต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา จิตมัน ตก ต้องหาที่พึ่งที่พึ่งทางใจ พระเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่าให้เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่ง เป็นหลักเลย ทุกครั้งที่เราไหว้พระเนี่ยกราบสามหนเนี่ย ก็กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รับศีลรับอะไรก็พุทธังสรณังคัจฉามิมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง สวดมนต์บท ที่เราสวดกันประจำตอนเด็กก่อนนอนพ่อแม่ก็สอนให้สวดเนี่ยอรหังสัมมา นี่คือสรรเสริญพระพุทธเจ้า สวากขาโตเนี่ยเราก็ นึกถึงสรรเสริญเคารพพระธรรม สุปฏิปันโนเนี่ยเราก็นึกถึง เคารพระลึกถึงพระสงฆ์ พระพุทธธรรมพระสงฆ์จึงเป็นที่พึ่งของเรา ที่เราต้องรู้จัก ขอใช้คำว่านำมาใช้นะ นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในใจของเราต้องเอามาช่วย พยุงใจเราไว้ให้ได้ อันแรกก็คือพระพุทธ พระพุทธเจ้าเนี่ยบางทีมีคำที่ ครูบาอาจารย์ใช้ใช้กล่าวถึงพระองค์ว่าโลกนาถะ โลกนาถะแปลว่า พระผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก โลกนาถ ถ้าสวดก็โลกนาทัง โลกนาถก็คือเป็นที่พึ่งของเราแล้วจะจะพึ่งพระองค์ยังไง พระองค์ ปรินิพพานไป สองพันห้าร้อย กว่าปี เรา ไม่เคยพบพระองค์ที่ยังมีพระชนชีพอยู่ ปัจจุบันเราก็อาศัยพระพุทธรูปพระปฏิมากร ถ้าใจของเรารู้สึกว่ามัน ไม่มั่นคง เราก็ไปกราบพระนะบางทีเราก็ไปไหว้หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพระพุทธชินราช ที่นี่ก็หลวงพ่อพระพุทธนิโรธรังสีนี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพุทธเจ้า เราไปกราบไปไหว้เราไป แสดงความเคารพ อาจจะขอให้ท่านช่วยด้วยอย่างนี้ก็ถือว่าทำให้จิตใจเรา สบายขึ้นมามีความมั่นใจขึ้นมา ปัจจุบันเขาก็นิยมแขวนพระเครื่ององค์เล็ก เลี่ยมทองเลี่ยมเงินเลี่ยมพลาสติกอะไร ให้ติดตัวอยู่ ถ้าเราได้แขวนพระเครื่องเราก็รู้สึกว่าเรามีความมั่นใจสบายใจ เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดทำมาค้าขายมีกำลังใจ อันนี้คือพระพุทธ เป็นที่พึ่ง ในปัจจุบันก็ต้องอย่างนี้แหละนะ ใช้รูปเคารพ แทนพระพุทธเจ้า พระพุทธปฏิมากร หรือถ้าเราเก่งเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าในใจก็ได้ นึกถึงพระพุทธเจ้าในใจ บางพระบางรูปเข้าป่านะไปปฏิบัติธรรมในป่าอย่างเงี้ยกลัว ความกลัวเกิดขึ้นในใจเช่นกลัวผีกลัวภูตผีปีศาจกลัวสัตว์ร้ายต่างๆ เราก็นึกถึงพระพุทธเจ้า ที่ก็สวดมนต์อย่างเช่นสวดชินบัญชรเนี่ย ก็เป็นบทที่อาราธนาอัญเชิญพระพุทธเจ้ามาอยู่กับเรา เราก็เกิดความมั่นใจความหวาดกลัวก็บรรเทาไปเนี่ยคือ พระพุทธเจ้าเป็นโลกนาถะเป็นที่พึ่งของเรา อันที่สองนั่นคือพระธรรม ธรรมรัตนะพระธรรมเนี่ยสำคัญที่สุดพระธรรมยังคงอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราจะนำเอาพระธรรมคำสอนของพระองค์มาใช้หรือไม่ พระธรรมที่ พวกเราคุ้นเคยที่สุดก็คือศีลนี่แหละ ไปงานไหนงานไหนเขาก็ กล่าวคำอาราธนาศีลพระให้ศีลพระให้ศีลก็คือให้พระธรรม สำคัญเนี่ยมันต้องนำไปใช้ เอาพระธรรมเป็นที่พึ่งเนี่ยคือต้องนำไปใช้ถ้าไม่ใช้มันก็ไม่เป็นที่พึ่ง ใจนึกจะไปทำร้ายเขาไปฆ่าเขา จิตใจขุ่นมัวด้วยความโกรธแค้นเขา นึกถึงศีลข้อแรกปาณาติปาตา เอาศีลตัวนั้นเป็นที่พึ่ง หยุดการกระทำไม่ดีชีวิตก็สบาย ขึ้น แต่ถ้าไม่มีพระธรรมคอยหยุดไว้ในชีวิตอาจจะตกต่ำติดคุกติดตารางก็ได้ อยากได้ของเขาอยากขโมยของเขานึกถึงพระธรรม พระเจ้า ศีลข้อที่สองอทินนาทานนะ นึกถึงแล้วก็ปฏิบัติปฏิบัติมันก็คุ้มครองเรา ไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว ธรรมะมีมากมายหลายอย่างเลยแค่ศีลนี่ก็ คุ้มครองเต็มที่เป็นที่พึ่งได้อย่าง เต็มที่แล้ว มากกว่านั้นก็ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาไปพ้นทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็ต้องอาศัยพระธรรมเป็นที่พึ่ง อันที่สามคือพระสงฆ์ เราเอาพระสงฆ์ไปที่พึ่งนะ ครูบาอาจารย์ต่างๆอย่างวันที่เจ็ด วันพุธที่เจ็ดในที่วัดก็จัดเรียกว่างานวันบูรพาจารย์ก็คือให้ระลึกถึง ครูบาอาจารย์ของเราพระอุปัชฌาย์ของเราเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย จะเป็นที่พึ่ง หลวงปู่หลวงพ่อต่างๆที่เราเคารพเป็นที่พึ่งได้หมดเลย อย่างคนที่เขาแขวนพระเครื่องนะหลวงปู่ทิม สมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยก็ถือว่าเป็น ครูบาอาจารย์เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงปู่มั่นนึกถึงหลวงปู่มั่นนึกถึง หลวงปู่ดูนั่นอะไรเนี่ย มันสบายใจไปหมดครูบาอาจารย์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ เหมือนท่านมาคุ้มครองเรา บางครั้งแม้แต่ตัวอาจารย์เองเนี่ยบางทีมีเรื่องมีราวอะไรให้มันต้องคิดนะฮะเป็นเรื่องที่ต้องกังวลเนี่ยก็จุดธูปไหว้หลวงปู่หลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยหน่อย งานการพระศาสนามันหนัก ขอให้มันผ่านไปด้วยดี จุดธูปบอกหลวงพ่อเราก็สบายใจขึ้นนี่คือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นะฮะแขวนพระหลวงปู่เหรียญหลวงปู่ สบายใจอันนี้คือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อาจจะมีข่าวพระไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปสนนะเอาพระที่เรามีความศรัทธาท่าน เอามายึดเป็นที่พึ่ง นี่คือพระรัตนตรัย สิ่งอันเป็นที่พึ่งของเราแล้วเราก็ต้องรู้จักนำมา ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ใจของเรา ใช้ในเมื่อ ใช้เมื่อยามที่จิตใจของเรามีความหวาดกลัว ความไม่มั่นคง เอาพระพุทธธรรมพระสงฆ์มาใส่ใจ เราจะผ่านเรื่องนั้นไปได้